ใจเย็นครับไม่ต้องรีบร้อน ไหลได้ไหลมันก่อน ไปเก็บคันก่อนครับเก็บคันก่อน นะครับ เดี๋ยวผมเอาตะขอก่อน ไม่รู้ยังไม่เห็นตัวเลยปลาอะไรขอตะขอก่อนมินโอ้ยเดี๋ยวไปเอาแน่นอนกับมันปลามีหาง
มีทูน่ามีเหรอ
มีครับ
เฮ้ยมันเข้าหัวเรือแล้วน้อย
เดินไหมเดินไหมเดินไปหน้าเรือไหม เดินไหมไม่เดิน
ไปดีกว่าน้อยไปเถอะ
ไปไปไป ใจเย็นแถมานี่แล้วมา อินทรีย์ครับ ค่อยๆมาครับค่อยๆมา ค่อยๆครับใจเย็น ปัก โอ้ย ใจเย็นครับไม่ต้องรีบร้อน ไหลได้ไหลมันก่อน ไปเก็บคันก่อนครับเก็บคันก่อน นะครับ เดี๋ยวผมเอาตะขอก่อน ไม่รู้ยังไม่เห็นตัวเลยปลาอะไรขอตะขอก่อน เคลียร์ นี่อยากให้เจอตั้งแต่เมื่อคืนแล้วคันเนี่ย <laughs> เมื่อคืนได้ลงวะ ไม่ได้ลง ไปแอบปล่อยตอนไหนเนี่ยลุงปล่อยเหรอที่ลุงเอาเหยื่อมาปล่อยวะ ข้างหน้าปล่อยก่อนนะไอ้เวทสามตานั่นเปล่าครับ
เอาครับ
แล้วไปแย่งซีนเขาทำไมลุงเขาปล่อยแล้วยังไม่ <laughs> อ๋อ
นั่งเกี่ยวใหญ่เขาอยู่
<laughs> ก็เลยได้จังหวะเลย
ใกล้กว่า
ไกลกว่าได้ก่อนนะ
ใกล้กว่า มาทางนี้ดีไว้มันจะไปฟาดทางนู้น
มาแล้วครับดิ่ง โอ้เสียงลอกไม่ทันตั้งแต่ที่แรกนะตอนฉุดตั้งแต่ที่แรก
เฮ้ยมันมาหาเขาแล้วเว้ย
ฮะ แล้ว
ไกลเลยคนนี้ไกลเลย
ไม่เป็นไรหรอก
เอ็นเรายาวเอ็นเราเล็กก็เอ็นเรายาวเลย
อะไรใจเย็นครับเอามันตายคาที่เลย ให้มันแถมาแบบเจ็ดจีเลยยิ่งดี ถ้าว่ามันมั่นใจแล้วก็สบายอยู่แล้ว โอ้โหสวยสวยสวยท่านี้สวย
เฮ้ยพันแล้วพันเปล่าเนี่ยฟาดเข้ามาแล้วมั้ง
ไม่ เป็นไรครับเราไม่ยุ่งกับมันไม่เป็นไรหรอก อย่าให้เอ็นมันสีกันอย่างเดียว
มันจะไปหากันแล้วเลย
ไม่เป็นไร เผื่อจะไปเจอทูน่าแบบเขาทำไงอ่ะ
<laughs> มันมีไหมบ้านเราเนี่ย
มีอยู่ครับ
ที่ไหน
นี่แหละแถวนี้แล้วก็นู่นมินโอ้ยเดี๋ยวไปเอาแน่นอนกับมันปลามีหาง
มีทูน่ามีเหรอ
มีครับ
เฮ้ยมันเข้าหัวเรือแล้วน้อย
เดินไหมเดินไหมเดินไปหน้าเรือไหม เดินไหมไม่เดิน
ไปดีกว่าน้อยไป
ไปฉุดได้ฉุดไปเลยครับเรือไหมตามปลาไปเลยตัดสินใจเอาเอง ไปเลย
ข้าวหัวเรือแล้ว
ตั้งคันไว้ครับตั้งคันไว้พยายามตั้งคันไว้เอา ไป มาเดี๋ยวผม มือจะขอไหม ภาพไม่นิ่งก็อย่าว่ากันนะครับผม มาไหน มาไหน เอาคันหน้าดินขึ้นได้หมดเลยคันหน้าดินขึ้นได้หมดเลยครับ ปลามานี่แล้ว เนี่ยเราถอยมาข้างหลังได้ปะ เดี๋ยวมันจะเข้าท้องเรือ จุ่มลงคันลงอย่างเดียวนะครับจุ่มคันลงนะ มานี่แล้วเนี่ย
มาเลยมานี่ได้เลยมานี่ได้ชิด
ดิ่งแล้วมายังไม่เห็นตัว นู่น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  อินทรีครับ มาตาไปครับยอมแล้วยอมแล้วอินทรีซี ใจเย็นแถมานี่แล้วมาอินทรีครับ ค่อยๆมาครับค่อยๆมา ค่อยๆครับใจเย็น ปัก โอ้ย
ไปแล้ว
มานี่มาข้างหลังนะ
ไปปัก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 จับ
มาข้างหลัง
ปักเลยก่อน
มาข้างหลัง
ปักนี่ก่อนเนี่ย
เดี๋ยวผมจะเอาปลาขึ้น
ไป
ผมมันปล่อยสั้นไปอ่ะ
ไม่ เราอย่าไปว่าเขาปล่อยทีหลัง นี่ครับ
เฮ้ยสวยกันนี่หวะ
สวยๆ
เฮ้ย
ถ่ายภาพถ่ายภาพถ่ายภาพสวยๆเก็บภาพไว้สวยๆ อุ้ย มอปล่อยทีหลังดังกว่า นะครับยังไม่ได้หมด เจ้าของคันเข้าไปหน่อย
ลงเลยเหรอ
เอา คนปล่อยอ่ะคนปล่อย
เข้าไปหน่อยครับเข้าไปหน่อย
เอา
เข้าคู่เลย
เอา
จับช่องห่างขึ้นครับจับช่องห่างขึ้นระวังนะ
ปล่อยไปเลยไปดีอ่ะ
ได้อยู่อย่างนี้ก่อน ให้มันได้อย่างนี้ ดัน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 
นี่เป็นไง
นี่ ครับเก็บภาพไว้ดูแหม
โอเค
โอเคครับผมสวยงาม
เราปวดตรงนี้ได้ไหม
เอาลงข้างล่างครับเอาลงข้างล่าง
วางเลย
ปวดเลยไม่ได้นะ
วางเดี๋ยวผมปลดปลาก่อนเดี๋ยวเพิ่งใจเย็น
หลบก่อนหลบก่อน
ขอก่อนเหรอ
ใครปลดขอก่อนครับ ไม่ใช่หรอกไอ้ผ้าเอาผ้าให้ผมแกะมาเลย ครับฮะ ผมมัดไว้เอง เพราะเมือกปลามันลื่นนะครับส่วนมากเขาใช้อย่างนี้มากกว่า มา
ทำไมดัน
ฮะ
ดันตะขอ
ปวดเหรอ
ดันตะขอ
ใช่ครับ
อ๋อปลดปลาเหรอ
ไม่ครับปลดปลาก่อน แน่นอนจริงๆสามทางอยู่ฝั่งนู้น ปิ้นฝั่งนี้ไปนู้นครับ มาเดี๋ยวผมทำเองมา ไม่มุมความสุขเราก็อยู่ตรงนี้แหละได้ปลาเราก็ถ่ายคลิปไง ขอบคุณครับผมสวยงามครับ นะครับเอาเหยื่อไปปล่อยก่อนนะครับรอลุ้นตัวต่อไปครับ โดน
ขออย่างเดียว
ในหมายนี้แหละหนักๆเฮ้ย ล่อของน้าเข้ามาด้วยเปล่า ไม่นะ เฮ้ยมีน้ำหนัก มีน้ำหนักกด ตะขอไหมครับ
ขอแม่
ฮะ
ขอแม่
โอ้กี่ตัวไม่รู้น่ะ สองตัวเนาะปลาเก๋าข้างล่างนู่นเนาะ
สองตัว
ครับ โอ้ยหนักตะกัวเอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ แหมกำลังจะเดินไปเอาตะขอปลาก็รีบขึ้นมาจัง
ต้องรีบขึ้นอยากรู้
<laughs>
อยากรู้ปลาอะไร
ไม่เนี่ยจับปลาเก๋าอย่างเงี้ยส่วนมากผมจะให้เขาจับไอ้นี่ใช้ผ้าจับ ไอ้นี่ไม่ต้องกลัวครับฝีมือสุดยอดแล้ว ด้านแล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับ
เออเอากูไม่ได้แล้วเนาะ
ไม่ได้แล้ว หนากว่า
<laughs> ไม่ส่วนมากปลาเก๋าจับไม่เป็นไงโดนกระทุ้งตรงแก้มมันนะครับ
ครับ
สะบัดทีเดียวเลือดสาดอ่ะ
เลือด
ครับคมมันยังก็มีดโกน นะครับ มา มีปลาเป็น
หาน้ำแข็งที่ไหนได้ครับผม
ไอ แว้นเมื่อคืนโอ้โหกินไอ้นี่จ้ะ
ไป300ไปหมดแล้วมันจะไปออกอาจจะพึ่งเลยออกอาจจะพึ่งเลยนะ
น้ำ
เออนั่นแหละแค่นั้นแหละ โอเค
<laughs>
แล้วถ่ายส่งให้ลูกตรงนี้
เออ
หาไม่คิดแต่ว่า
ไปแคปเอากับผมก็ได้ไปแคปเอาใน Facebook ผมก็ได้
เอาไปนับไป
มาเดี๋ยวถ่ายให้ ครับ หนึ่งเก็บภาพให้ดูหนึ่งสองสามปั๊บ ปั๊บนี่ครับได้
เหมือนเดิมเหมือนเดิมน้าบอกเหมือนเดิมอ่ะตลอด
ความสุขความสุขก็อยู่ตรงนี้แหละ
ไปด้วยนิด ไม่เรียกปลาอะไรเงี้ยตาโตเงี้ย
ไม่ใช่ครับกระบาลไอ้กระเบนหิน
สีเหลืองอะไรเงี้ย
ครับกระเบนหิน
เนี่ยตอนนั้นโดดอะตัวเนี่ย